ชีวิตหมอลำของแม่สุวรรณ สมัยตั้งแต่ก่อนเนี่ย บ้านเมืองก็ยังบ่ทันเจริญมีแต่ป่า เพราะบ้านที่อยู่น่ะเป็นชนบทที่เป็นป่า ป่าไม้หลาย เอ่อ ความเจริญรุ่งเรืองก็บ่มี เราเนี่ยเกิดในครอบครัวคนยากจน พ่อนี่สิมีงัวไว้ให้เลี้ยง เลี้ยงงัวฝูงหนึ่งนั่นห้าสิบโต แม่สุวรรณสิเป็นคนเลี้ยงงัวห้าสิบโตแต่สมัยอายุสิบหกปี ก็บ่รู้ว่าสิไปทำมาหากินแนวใดก็อยู่ตามพื้นบ้าน พอมาถึงอายุสิบเจ็ดปีนี่พอดีกับน้องสาวออกโรงเรียนมาคุณพ่อนี่เพิ่นอยากได้ลูกสาวหมอลำ เพิ่นก็เลยให้น้องสาวผู้นี้ว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ อายุแค่สิบสองสิบสามปี ก็เลยสิให้ท่องกลอนลำ เพราะท่องกลอนลำนี่มันท่องยาก ใช้เวลาโดน จนกว่าสิไปถึงว่า อ่าใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวเต็มสาวได้ลำพอดี แต่แม่สุวรรณอายุสิบเจ็ดปีแล้วใหญ่แล้ว พ่อน้องสาวเนี่ยครูบาเนี่ยพ่อแสงทองเนี่ยเขียนกลอนลำมาสิให้น้องสาวเป็นคนเขาไปท่องไปท่องเป็นกลอนแล้วก็สิฝึก พอคุณพ่อสนับสนุน น้องสาวเขาก็บ่มีความสามารถพอที่สิเอาได้ แม่สุวรรณเลยมาคิดว่าใหญ่แล้วเรียนได้บ่ถามพ่อว่าพ่อบอกว่าเรียนบ่ได้เพราะมันอายุหลายแล้ว เที่ยสิลำได้ก็สิอายุหลาย เพิ่นเลยสิเอาไว้ใช้งานบ่ให้เรียน แม่สุวรรณก็เห็นว่ากลอนลำน้องสาวเขาวางทิ้งไว้ซื่อๆแม่เลยเอาไปอ่านไปท่องเบิ่งว่า กลอนลำนี่มันเป็นจั่งใด กลอนลำนี่มันเป็นจั่งใด ทีนี้ แม่ก็เลยเอาไปทวนไปท่องเบิ่งมันก็อ่านได้ เดือนพฤษภาเริ่มท่องกลอนลำสิท่องได้กลอนละสองวันสองมื้อต่อกลอนสองมื้อต่อกลอนท่องได้แล้วลำได้พร้อม